รู้หรือไม่ ถ้าเป็นไทรอยด์แล้วดูแลตัวเองไม่ดี อาการอาจแย่ลง ข้อที่ หนึ่ง ไปหาหมอตามนัด เพื่อเช็คฮอร์โมนอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ สอง พักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้พอประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสารพัดโรคตามมาได้ ข้อที่ สาม ออกกำลังกายแต่ไม่หักโหม เช่น การเดิน เล่นโยคะ หรือว่ายน้ำ ข้อที่ สี่ งดสูบบุหรี่และงดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ควรสูบบุหรี่ขณะป่วยเป็นไทรอยด์ โดยเฉพาะผู้ที่ไทรอยด์เป็นพิษ ที่มีอาการตาโปนด้วย เพราะจะทำให้อาการทางสายตาแย่ลง ข้อที่ ห้า ไม่ดื่มเหล้าหรือใช้สารเสพติด และเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน เช่น กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง เพราะอาจกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอีก ข้อที่ หก กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยเน้นไปที่ไอโอดีน เช่น ปลาทะเล สาหร่ายทะเล เกลือ หรืออาหารเสริมไอโอดีน ควรรับประทานให้พอเหมาะไม่ควรมากเกินไป แต่หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกอยโตเจนมาก เช่น กะหล่ำปลี บรอกโคลี ถ้ากินเยอะมากเกินไป อาการของไทรอยด์อาจแย่ลง ข้อที่ เจ็ด ไม่ควรซื้อยากินเอง ผู้ป่วยไทรอยด์ต้องหลีกเลี่ยงสมุนไพร หรือการซื้อยาหรืออาหารเสริมกินเอง ถ้าไม่แน่ใจควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ข้อที่ แปด ถ้าวางแผนจะมีลูก ต้องรักษาให้หายก่อน ก่อนวางแผนตั้งครรภ์แนะนำให้รักษาโรคไทรอยด์ให้หายดีก่อน และปรึกษาแพทย์ผู้รักษา เพราะการตั้งครรภ์อาจทำให้โรคกำเริบ และมีผลแทรกซ้อนต่อแม่และทารกได้ หากพบว่าตนเองมีอาการผิดปกติ ให้มาตรวจก่อนนัดหมายได้ เพื่อให้แพทย์วินิจฉัย จะได้เป็นการลดความกังวลใจของคนไข้ค่ะ สนใจพบแพทย์ที่อินทัช ดูเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ